ว้าวสวยสวย ไปได้เลี้ยวซ้ายไป ระวังรถใหญ่ แม่ หา โอ้ย สวัสดีเช้าวันจันทร์เอ้ยไม่ใช่เช้าเลย สวัสดีเย็นวันจันทร์ครับวันนี้อากาศดี มีลมหนาวเข้ามา เบาๆนี่ก็เลยจะออกไปขี่รถเล่น พาน้องตุ๊กไป ฝึกขี่ฟอร์ซ่า โอ้นี่นะฮะรถ ซี บี อาร์ พันดูคันเล็กไปเลยพอจอดเทียบกับฟอร์ซ่าแล้วเนี่ย อืม ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันนะ นะสตาร์ทดิ อ๋อมันต้องเอาขาตั้งขึ้นนะ อย่าเพิ่งเบิ้ลนะ รอก่อน อ่ามันขึ้นปกติแหละ ใครจะนำ ถ้าเขาทำขาอย่างนี้แปลว่าข้างขวาถนนไม่เรียบ ถ้าเขาทำขาอย่างนี้แปลว่าข้างซ้ายระวังรถนะ ถ้าเกิดเขาเอาขาลงทั้งสองข้างเลยแปลว่าตรงนั้นนะพื้นไม่เรียบ ตรงที่เรากำลังจะวิ่งผ่าน ครับ ไป ขี่ขึ้นไปเลย เดี๋ยวเขาแซงเอง ไปออกมา ขี่เลนนี้ประคองไปเลย ออกขวาได้ เขาบังให้อยู่ เออไปเลย น้ำมันวันนี้เติมไปทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบบาท อีกเจ็ดเค โอ้ยนี่ก็เกลี้ยงแล้วนี่ก็กระพริบแล้ว ที่จริงจะเติมห้าร้อยก็ได้แต่เดี๋ยวเป็นสถิติแค่แต่ แต่แค่นี้ก็สถิติแล้วแหละ เดี๋ยวเขาดูให้ อ๋อ ระวังรถใหญ่ แม่ แม่งเบียด มันเบียดเขาเนี่ย ออกซ้ายมา ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งเข้าข้างในข้างในรถใหญ่เยอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
เข้าซ้ายไป เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เข้าไปจอดตรงไหน อืม อืม ฮะ เปิดเปิด อืม โหดวงเบลิ่มเลย ระวังซ้ายรถจอด ว้าวสวยสวย ไปได้เลี้ยวซ้ายไป จะจอดออนสะพานหรือจะไปจอดศาลาโน้น เอาออนสะพานก็ได้จอดง่ายๆ มายัง อ่ะรอก่อนมีรถ เดี๋ยวเขากันให้ เออเดี๋ยวหลังรถเก๋งล้อออกมา หลังรถเก๋งแล้วออกมา ไป จอดข้างรถกระบะสีส้มนี่ก็ได้ อ้วน อ๋อไหน เดี๋ยว อ่ะจอด ดับเครื่องแล้วลงมาเข็นไหม จะนั่งเข็นเหรอ อ่ะเดี๋ยวเขาช่วยดึง อ่ะ ขารับไว้ หักหมดหักซ้ายหมด อ่ะคืนตรงคืนตรง อ่ะตรงมาอย่างเดียวเลย หักซ้ายนิดนึงหักซ้ายนิดนึง อืมอ่ะตรง โอเคดับเครื่องขาตั้งลง เดี๋ยวเข็นไปจอดตรงนู้นดีกว่า นั่น ถึงแล้ว เก่งมาก ฮะโอเค ระวังลูกระนาด แหมท่อยิงตดดีจริงๆเออ <laughs> ท่อเขาไม่มีตดเลย ระวังจักรยานไป อ้วนเวลาขึ้นลูกระนาดเบาๆหน่อย <laughs> เดี๋ยว ไปว่างขวาว่างออกมา อ่ะขวาได้ เลนกลางโอเค ขวาได้ <laughs> มันดีดหิน มันดีดหิน อ้วนระวังนี่อ่าเดี๋ยวข้างหน้ามันจะเป็นทางยูเทิร์น ทางเลี้ยวขวาไม่ใช่ทางยูเทิร์น อยู่เลนกลางไว้ระวังนะ เบารถออกขวา หา โอ้ย เอาออกมา เอาออกขวามา อย่าลืมเข้าเว้นอ่ะ ยังไม่ถึงตรงไปก่อน อยู่กลางไว้ก่อนเลนกลางไว้ แซงซ้ายระวังระวังแป๊บ โค้งซ้ายชิดขวาโค้งขวาชิดซ้าย อืม อืม เขาบังอยู่ ไปข้ามไป ครับ ยังไม่ชิน ถึงบ้านแล้วนะครับ สุดยอดพา น้องซูก้าไปรันอินที่บางแสน โอเค เดี๋ยวรอไว้รอชมคลิปกันเลย เดี๋ยวจะรีบตัดแล้วจะรีบลงนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ